กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ก่อนเพื่อนๆชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้แม่เพชรก็จะมาสรุปเราชนะนะคะ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ต้องลงทะเบียน www.raochana.com นะคะ เงินเข้าอัตโนมัติ โอนครั้งแรกวันไหน ครั้งละเท่าไหร่ เช็คได้ที่นี่นะคะ โครงการเราชนะมาตรการเยียวยาโควิดรอบใหม่ ที่รัฐบาลเข็นออกมาเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน บรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยรัฐจะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายกว่า 31.1 ล้านคนนะคะ วงเงินรวมทั้งสิ้นมากกว่า 2,10,000 ล้านบาทนะคะ โดยในส่วนของกลุ่มผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายหลักของรัฐบาลที่ไม่ต้องลงทะเบียน www.raochana.com นั้นมีรายละเอียดดังนี้นะคะ กลุ่มผู้มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม 1. กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ได้รับอยู่แล้วนะคะ คือรัฐบาลให้อยู่แล้วคือเดือนละ 800 บาทนะคะ รัฐช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก 675 บาทต่อสัปดาห์นะคะ คิดเป็นเดือนละ 2,700 บาทนะคะ ต่อคนนะคะ วงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการจำนวน 5,400 บาทค่ะ 2. กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ ได้รับอยู่แล้วนะคะ ได้รับอยู่แล้วก็คือเดือนละ 700 บาท รัฐช่วยเหลือเพิ่มอีก 700 บาทต่อสัปดาห์ คิดเป็นเดือนละ 2,800 บาทต่อคนนะคะ วงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการจำนวน 5,600 บาทนะคะ โดยรัฐจะโอนเงินเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ดังนี้นะคะ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 เงินเข้าครั้งแรกเลยนะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 ตามด้วยวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ตามด้วยวันที่ 19 กุมภาพันธ์ และวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ค่ะ เดือนมีนาคม 2564 เงินเข้าวันที่ 5 มีนาคม ตามด้วยวันที่ 12 มีนาคม วันที่ 19 มีนาคม และวันที่ 26 มีนาคมค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับเราตรงนี้นะคะ ก็คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ รอรับได้เลยนะคะ เข้างวดแรกก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนรายละเอียดก็ตามที่แม่เพชรให้ไว้นะคะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปดีๆ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ